อู้ชิบหายละคีล่าป่าได้นี่ว่าชิบหายละ
เฮ้ยเป็นไรสู้ได้กูยิงมันตายเลยสองทีกูเกิดยิงสองทีตายเลย
แต่มันตีที่ทีเดียวตายนะ
กูไม่ตายกูมีเกินไหมอุ้ยสตันเลยนานเกินแล้วไอเด็กห่าเนี่ย
อุ้ยแรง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 
โอ้โห ตายหรอวะ
พี่พี่ถอยเลยพี่พี่ถอยเลย
จะตายแล้วพี่มันจะตายแล้ว
เฮ้ยกูตายเลยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหจะตายแล้วเออ
เออ
เฮ้ย สามตัวตลอดเลยเฮียมึงต้องมาแล้วเนี่ยกูโดนอีกแล้วสามตัวเมื่อกี้
คีล่ามันไม่ได้หายตัวนะพี่
ไอตัวที่มันวิ่งทะลุไงมึงมองเห็น อ้าวเฮียละเฮ้ยเอาดิ
หายแล้ว
ไม่มาพี่
โอ้โหโอ้ นี่เห็นไหมมองไม่เห็นคีล่าเห็นไหมมาไงวะเนี่ย อ๋อ
คีล่าติดแล้ว
ใจเย็น เอ้ยเรือดำน้ำขว้างกูอีกแล้วกูตาย โอ้ย
ถอยมาถอยมาถอยมาคีล่าติดคีล่าติด
แม่งเรือดำน้ำไม่ห่าเอ้ยกูไปไหนไม่ได้เลยวันนี้วันอะไรวะโดนตีนบ่อยเกินนะ ฮะ เฮ้ยมาอีกแล้วเอ้ยไอ้เหี้ย
โอ้คีล่า
เอ้ย
โอ้โห
อะไรวะสองทีกูตายเลยห้าตัวไอ้เหี้ยเฮ้ยชัดดาวดิ
โอ้คีล่าตาย
เฮ้ยโดนโดนตัวหนึ่งโดนตัวหนึ่ง
เอาโทนดีกว่าพี่เอาโทนดีกว่า
โอ้โ
โอ้ทน
มัน
หแล้วป้อม
โคตรแรง
ล้างว่ะโอ้
ไม่ตีเลยเหี้ยเอาเรือดำน้ำมาอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
แม่งล้างอ่ะ เหี้ยเหี้ยไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว
โอ้โหบินโอ้โหโอ้โหเฮ้ย ไอ้เหี้ยกูตายเลยไอ้กูตายเลยกูโดนทีเดียวตายโดนทีเดียวตายอะไรวะเนี่ยกูถอยแล้วแม่งไม่ต้องออกอะไรอย่างอื่นอ่ะกูขายแม่งหมดเลยไอ้เหี้ยมามึงเป็นเหี้ยอะไรทีเดียวตายอยู่นั่นแหละไอ้สัตว์เลยอ่ะมึงเป็นอะไร
ใช่เหรอ เฮ้ย โอ้โหเกิน
อ่ะมึงเป็นเหี้ยอะไรวะ มึงมาไอ้สัตว์ เป็นเหี้ยอะไรนักหนาไอ้เด็กเหี้ยพวกเนี้ยมาไม่ตายแล้วไอ้เหี้ยโลอยู่เฮ้ยเอาดิเอาดิเอ้ยเอ้ยตายเอ้ยตายเล่นมาตายเลย
มาดิมา เอาดิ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  ผมรับเกาะให้ทุกคนเลย
บินนี่โอ้โคตรเบาว่ะกระจอกว่ะไอ้เหี้ยคอแรงกว่านี้ได้บอกว่าฮีล่าคอแรงๆว่ะ แรงๆดิ
พี่แดงไม่ถอยเหรอพี่
ขอแรงๆดิ ขอแรงๆดิ
ผมปั่นอยู่พี่ผมจะตาย
เอาเลย
แม่งเองเออพี่เอาดิผมซื้อ
ตายมันเลยไอ้เหี้ยมานี่ไอ้สัตว์
skill หมดแล้วซื้อ skill หมดแล้วเอา
เฮ้ยเอาดิกู slow ให้กู slow ให้นี่กู slow ให้แล้วเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยกู slow ให้เฮ้ยเฮ้ย
เออ
slow ให้เอาดิ slow เนี่ย stun เนี่ยเอาดิเฮ้ยเอาดิ
ดีเลยพี่ดีเลยดีเลย
ต้องตายแล้วเนี่ย
เอาคนพี่เอาคนเออสวย
เออแค่นั้นแหละไอ้ที่มึงเป็นเหี้ยอะไรวะไอ้สัตว์
สวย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 
เออ เป็นเหี้ยอะไรมึงเอากูอยู่นั่นแหละมึงมามา มา มึงมาดิไอ้สัตว์ใกล้ใกล้ละกูขาดสี่ร้อยมึงมาไหน
ไอ้เหี้ยมึงกลับเยอรมันไปเลยนะมึงอ่ะ คีล่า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 
เฮ้ยเฮ้ยกีฬาตายแล้วโอ้โหกีฬาเกือบตายกูติดกูติดเรือดำน้ำเนี่ย
ตายแล้วจะตายแล้วเอาดิเอาดิ ไอ้ที่ตายตายตาย
กูติดเรือดำน้ำโอ้เรือดำน้ำไม่ควาย ยิงโยยิงโย กูยิงแรง
ผมแรงให้อยู่ผมแรงให้อยู่พี่
กูยิงแรง
อุ้ยโคตรแรงเลยแม่มึงทนโอเมนกูหลุดเอ้ยโอเมนมาแล้ว
แล้วยิงกูไม่เข้าเลยโอ้โหยิงนัดเดียวตาย
อ้าว มึงมามึงมาไอ้โทนมึงมา
โอ้โหโอ้
มึงมา
โหกูไม่ตายอ่ะเอาดิไอ้สัตว์มาดิมึงยิงกูดิกูไม่ตายอยากล้วงกูอ่ะมามามาล้วงกู
เฮ้ยรอเว็บล่าง เฮ้ยมึง
ไม่ล้วงเลยมาดิ
ฟังคำสั่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ล้วงกู ล้วงกูที ดิล้วงกูที ลวงกูดิ
เอาดิ
ไม่ตีกูวะไอ้ควายตีกูดิ
มาดิ
ไม่ตีกูวะอย่าทิ้งไม่ตีกูมึงตีกูดิฮะตีกูดิล้วงกูที
เหี้ยกระจอกไอ้เหี้ยมาดิ จบพี่มันจบพี่จบได้พี่จบได้
นี่ไอ้เหี้ยมึงตีกูดิไอ้สัตว์แบบต้นเกมไงมาตีกูมาตีกูมาดิ
พี่จบได้พี่จบได้
skill ใส่กูดิตีกูดิ มึงตีกูดิมึงตีกูตีกูเอามาตีกูตีบ้านนะกูตีบ้านนะ
ได้พี่จบได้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 มา
มึงตีกูดิ
จบเลยจบเลยพี่จบเลย
แทงดิไอโอเมนไอเชี่ยโอมแทงดิเฮ้ย
อ่าเออเนี่ยโอ้โหโคตรเบาอ่ะ <laughs> ไอ้ควายซาต้ามึงมีแค่นี้เองเหรอวะ
เอาไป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  พี่จบป้อมพี่จบป้อมพี่จบป้อม
ตีกูดิ ปล่อยตีกูไง
จบ
ตีกูดิตีกูดิ มึงตีกูดิ ตีกู
มาดิ
มึงตีกูดิมึงตีกูมึงตีมึงตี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 ดิ
มาดิมาดิ
ตีดิ ตีดิ ตีกูบอกเลย
มึงก็มาดิพวก ทั้งหลายแหละไอโอเยอรมันมาแล้วเหรอ
มาดิ ตีกูมึงตีกูดิมึงตีกูดิ ตีกูดิตีกูดินะ ตีกูดิ
ชีวิต
อ่ะใช่ป่ะ
เราก็ตีผม
อย่าดึงมาดิซัน
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเด็กมันคูดาวอยู่
มึงดึงแล้วเหรอ กูยังไม่ตายเลยยังไม่ยิงใครเลยใครเลยกูโดนเลยเวียน
พี่นนท์ผมจะดึงแม่นแม่น แม่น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  โอ้ยแม่นมากเลย
<laughs> ได้ ใช่ไหมเนี่ย
ถ้ามึงดึงโดนโอ้โห
เฮ้ยมันจบล่างนะพี่ระวังนะมันจบล่างนะ
พี่นนท์นี่พี่นนท์
สุดยอดมันต่ำไปโอ้โหมึงดูอะไรของมึงเนี่ยซันนี่กระยี่ตูด ไอ้เหี้ย
ดูเดนมาร์เดนมา
กูว่า มึงต้องดึงขนมอยมึงออกมา
หมออ้อย
ไม่มึงดึงว่าวทีนึงมึงก็ดึงมาเส้นหนึ่งเออ เนี่ยเห็นไหมมันจะได้มีความตั้งใจมั่งมึงจะได้ตั้งใจบ้าง
อ้ายบนเยอะช่วยหน่อย
จะวาร์ปใส่มัน
เออวาร์ปใส่มันวาร์ปใส่มันรอมันอ่ะแน่ดึงมาดึงอ่ะอะไรวะ
อ่ามันจับแล้วมันจับแล้ว
อ๋อ
เกี่ยวดาร์ตี้ไอเทเท่
โอ้โหยังไม่โดนเลยเฮียกูจะเริ่มร้องไห้แล้วกูจะร้องไห้แล้วนะเนี่ย
ดูดูดูโดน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 
โอ้โห โอ้เปลืองมานานสัตว์เลยอ่ะอ๋อกูสงสารมานานในตัวมึงที่ไม่ใช้ไปแบบเปล่าประโยชน์จัดมานามึงกำลังร้องไห้อยู่นะมึงดู
โดนโดนโดน
โอ้โหดูดิ
มาทางต้องเสียน้ำตาอย่าง
มานามึงมานาในตัวมึงกำลังร้องไห้ไอ้แก๊กไอ้แม่ยิ้มเอ้ยเฮ้ยสามตัวสามตัวมึงดูดก็ได้ดูดโอ้ยเฮีย มึงจะชักว่าวยันเช้าเลยไงวะ
ผม
โอ
เฮ้ย้ด้วย
โอ้โหมึงดูมันดูดิเฮียมึงดู โอ้โหเอ้ย
มันเกิดอะไรขึ้นกันน่ะ
โอ้
อมเก่งผมดูดไม่เก่งครับพี่นนท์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 
เฮีย มึงต้องมาแล้ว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  โอ้
ลดน้ำหนักอ่ะ เห็นไหมเออโดนแล้ว
ไอ้ ไอ้โดนแล้วโอ้ย
โดนแล้วโอ้โห
ดู ดดูดอ่ะกูตีคลิปทำไมตีคลิป
อะไรกันวะ
พี่นนท์ล่อมาเลยพี่นนท์
เดี๋ยวรอให้รอให้ไหนวะ
ไอ้
เฮ้ยก็มา
เฮ้ยเดินไปเฮ้ย อ้าวแม่งมันไกลไปมันมีท่านหนึ่งอะไอ้ซันมึงดึงมาดิซัน โอ้
ใช่
เอ้ยอะไรของมึงวะ
พี่โดน
ไปเลยเอาพี่พี่พี่
สมาชิกชมรม
พี่เออ
นี่ไง
ชอบ
แตกแตก
โอ้โห
มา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 
อ่ะกูกูจะหลบนะย่าแล้วมึงก็ดึงมา
เฮ้ยมา
แล้วอ่ะ
ดึงโอ้
อ๋อหอ
โอ้เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยได้รถเกมแม่ดูดเอ้ยสวย
ดูดสวย
โอ้ตายพี่นนท์
โอ้
พี่นนท์
มึงไปตามเลย
ทีเดียว
ไม่
โอ
เออพี่นนท์สวย
้
เฮ้ยยอนยอนกูเอาเรื่องจัดอะตาเนี้ย
อะไรกูไม่ดูเลือดยายกูไม่ตายเนี่ยกูเจอใครก็ได้เลยฟังมันอะ
กำแพงแกะ
โอ้โหมันเตะป้อมแตกเลยเหรอ
พี่นนท์วิ่งพี่นนท์
ทีเดียว
โอ้โดนสตันเฮลอีกแล้วไม่เกี่ยวมันเอ้ยเอ้ยดู
โอ้โหดูการดูของมึง <laughs> กูจบเบอร์เฮียกูเสี่ยวเหลือเกิน
นะ
อืม
โอ้
โอ้โหดูดิ
เออสวยสวย
มาดิมาดิ
เอาดิมันล้างดิล้าง
เออ
เออ
เฮ้ยมามา
กลับมาทำไมไปเลยไอ้ตูเลนอะเออ
เอามาไหม เอ อจบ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 ยืนกูยืนก่อนยืนก่อนไอ้ไอ้ซันยืนไว้ซันยืนไว้
เฮ้ยเราต้องสามป้อมดีกว่า
ไอ้ซันยืนไว้ไอ้เหี้ยไม่คลิปไม่ป้อมเริ่มไม่ลง
เฮ้ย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 พี่เอมิลี่แรงนะ
หาเจ้า
แรงคุยอะไรไล่สัตว์มาดิ
เออ เออ
ไอ้เหี้ยมึงดูดิสามป้อมบ้านมึงอ่ะอ๋อมึงสามป้อมไอ้เหี้ย